ช็อกโกแลตพวกนี้แพงหูฉี่เลยนะเนี่ย นี่เอาเลยป่ะ ปิดหน้าก่อน อยากกินของหวานพอดี เอาเยอะๆเลยนะ เธอไม่เห็นใช่ปะ เรียบร้อย เดี๋ยวเมื่อกี้เจ้าพวกนั้นหยิบช็อกโกแลตฉันไปหรอ ขโมย เกือบไปแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาหม่ำ ช้าก่อน รับรองต้องเสียใจแน่ๆพวกเธอ ไปนู่นเลย ได้เวลาช็อกโกแลต challenge กันแล้ว ฮะ เดี๋ยวนะ กลิ่นช็อกโกแลตมาแต่ไกลเลย ฉันก่อนได้ปะ ไม่ ฉันก่อน ใครชนะได้เปิดก่อน นิ้วฉันชนะแน่ๆ เปิดนะอ้าไม่ใช่ของจริงใช่ปะ เขากลัวหัวกะโหลกอ่ะ จะบ้าเหรอ ไม่ใช่ของจริงน่ะ ลงไป หัวข้าสวยหรือเปล่า ฮี่หยอกหยอกนะ ไหนของฉันน่ะ ช็อกโกแลตหัวกะโหลกล่ะ เบอร์เรอเลย ของฉันหมดเลยด้วย อืมอร่อย ขอหม่ำหน่อยนะครับ อย่ากัดแรงนะ ไหนชิมหน่อย อืม ช็อกโกแลตจริงๆด้วย ช็อกโกแลตดีซะด้วยนะเนี่ย ขอคำนึงจี จะไม่แบ่งกันหรอ เบื่อแล้วง่ะ เหมือนกันจนน่ากลัวเลยแฮะ อดกินเลยอ่ะ เหมือนแต่ว่าคิดอะไรดีๆออกแล้วเรา ฮะ เออ ตายแล้วศพสยอง นาโอมิตายแล้ว ฉันกินไปนานแค่ไหนเนี่ย นาโอมิ <laughs> หลอกง่ายจังเธอ โอ้โอ้หยอกหยอกนะ เพื่อนกันไม่ทิ้งกันหรอกนะ เอาล่ะ ใครก่อนดี อุ๊ย แว่นตาช็อกโกแลตเหรอ ไม่เคยเห็นเลยอะ แต่ดูดีใช้ได้เลยนะ อืม ไม่เลวนี่ ได้กลิ่นมาถึงที่นี่เลย แล้วของฉันล่ะ ไม่เห็นมีช็อกโกแลตเลยอะ แต่ก็เจ๋งดี ทุกอย่างหน้าตาแปลกไปหมด เหมือนอยู่อีกโลกเลยแฮะ มีมือด้วยนี่นา อะไรกันเนี่ย โทมัส เกิดอะไรขึ้นน่ะ โทมัส ทำไมทิ้งกันน่ะ กลับมาโลกความเป็นจริงได้แล้ว ที่เห็นอยู่มันไม่ใช่ของจริงนะ นี่ เฮ้ เออ ฉันรู้แล้ว อะไรเนี่ย ไหนดูซิ เจ๋งอะ มีหน้าถึงไม่ยอมถอด เอ๊ะ อะไรน่ะ โว้ได้แล้ว นี่เอาแว่นฉันคืนมานะ เธอทำแว่นพังเลยอะ เพราะงี้ฉันถึงไม่ชอบแบ่งอะไรให้เธอไง โทษนะ ขอดูหน่อย เออ พังจริงด้วยแฮะ อ่ะ คืนให้ โห หน้าจ่อยเลย ฉันมีแต่อันนี้อ่ะ เพื่อนกันก็ต้องแบ่งกันเนอะ หิวไหม ฉันแบ่งให้นะ ทางนี้ขอยิ้มได้หน่อย อืม อร่อยจัง ฉันก่อนเหรอ เยี่ยมเลย ปลาเหรอ มาไงเนี่ย ฉันไม่ชอบซีฟู้ดอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่ปลาจริงนี่นา อืม ช็อกโกแลตนมแสนอร่อย โอ้ทำไมเธอโชคดีจัง นี่ปลาจริงใช่ปะ ดูท่าจะไม่ใช่ช็อกโกแลตแน่นอน เกลียดรอบนี้อ่ะ โอ้สวยจัง ดูสิ มันโตได้ด้วย หวัดดีโทมัส ฉันเป็นปลาทองวิเศษ แล้วขอพรได้ปะ อืม ฉันชักจะหิวแล้วแฮะ ดูขนมนั่นสิ ฉันอยากได้แบบยายนี่อ่ะ งั้นเหรอ เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอเลย สุดยอด เริ่มด้วยนี่เลย อู้ตื่นเต้น กินให้ยับเลย อืม โทมัสไปเอามาจากไหนน่ะ เอานี่นะ เธอให้พรได้เหรอ เธออยากได้อะไรเหรอนาโอมิ ก็ต้องขอปลาเพิ่มนะสิ แต่บนจานฉันนะ จัดให้ตามคำขอเลยจ้า ดีแล้วไม่ใช่เธอคนเดียวหรอกนะที่ดวงดี กินเป็นล้านอันยังไหวเลย ฮึทำไมเธอได้เพิ่มล่ะ ฮะ ฉันจะเอาอีก ต้องให้ฉันสิ ฉันไม่ไหวแล้ว ไปดีกว่า นี่ เอามานี่นะ โทมัสเขาหายไปไหนน่ะ เอาไงเป็นงี้ ปล่อยฉันออกไป <laughs> ในน้ำเป็นไงบ้างโทมัส เธอว่าเป็นไงบ้างล่ะนาโอมิ มาเริ่มกันเลยนะ ดูสิ มันแวววับมากเลย ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยแฮะ โอ้ย ยากจัง โอ้ย ขยับสิ เออ ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ เหนื่อยไปหมดแล้ว ว่าแต่มันเป็นของจริงสินะ ว้าว สุดปัง สุดยอดไปเลย ฉันจัดเต็มสุดๆ ไหนดูซิฉันได้อะไร ดูยังไงก็ไม่ใช่ทองน่ะ แต่ก็ปลื้มช็อกโกแลตอยู่นะ ใหญ่จังเลยแฮะ แถมยังหอมอีก อืม ทองคงไม่อร่อยขนาดนี้หรอก แต่เจ้านี่ก็ไม่ทำให้ฉันรวยนี่นะ แววเชียว นี่ขอบ้างดิ ไม่ มันเป็นของฉันนะ แลกกันนะ อ้าว ก็ได้ แลกแล้วแลกเลย แหม แลกคุ้มเลยเนอะ จะกินแล้วนะ โอ้ย เจ็บ ฟันร่วงแล้วหนึ่ง อาย่อย อ้าแจ็คเก็ตทองฉันหายไปไหนแล้ววะ รู้งี้ไม่แลกดีกว่า รอบนี้ไม่ชอบเลยอ่ะ เปิดพร้อมกันนะ มันฝรั่งมาไงล่ะเนี่ย ช็อกโกแลตหรอ ได้ไงก็ได้งั้นเนอะ แล้วถ้าเราลองเขย่าหน่อยจะเป็นยังไง ตามสบาย ฉันกินของฉันดีกว่า แต่หาอะไรมาจิ้มหน่อย ช็อกโกแลตจิ้มช็อกโกแลต อืม หอมอร่อย ต้องล้ำมากแน่ๆ เกือบได้ละ เป็นไรมากป้าโทมัส ขอกินบ้างแล้วกันเรา มันฝรั่งเข้าทางเรามากกว่า แต่จิ้มอะไรดีล่ะ ชีสรสเผ็ดสิ กินแล้วนะ อืม หอมมัน อร่อยที่สุด ของเธอเป็นไงโทมัส อ้าว อยู่ในโลกช็อกโกแลตไม่ออกมาแล้ว ถ้าอยากให้สนใจฉันบ้าง ต้องเติมความแซ่บ ซอสเผ็ดสุดแซ่บเข้ากับช็อกโกแลตเนอะ สองสามหยดก็รู้เรื่อง ได้เวลาจิ้มจุ่ม อร่อยจัง เฮ้ย ทำไมมันเผ็ด ปากพองแล้ว อ้าว เผ็ดจริงไม่เผ็ดทิพย์ ฉันมาช่วยแล้ว นิ่ง ๆ นะ คอยยังชั่ว แกล้งแรงไปหน่อยมั้งเรา โทษทีนะ ใครเป็นสายช็อกโกแลตบ้าง รับรองอาจจะได้คะแนนไปเต็มๆกับชาเลนจ์นี้ แล้วบอกเราด้วยนะว่าเป็นยังไง กดแชร์กับเพื่อนๆด้วยล่ะ ดูอันนี้หรือยัง กดติดตามช่องของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดความสนุก